สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันอังคารทุกคนและชาวสองทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงนะคะ ว่าครึ่งปีหลัง 2568 นะคะ หลายๆเรื่องของชาววันอังคารเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน หรือมีอะไรจะต้องระมัดระวังนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้เนาะ ใครยังไม่เคยกดติดตามสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ สามารถที่จะแอดมาได้เลย รายละเอียดอยู่ที่หน้าแรก คลิกเข้าหน้าแรก โพสต์แรก ปักหมุดได้เลยนะคะ อ่ะโอเค สำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคนวันอังคารในช่วงครึ่งปีหลัง ไพ่บอกว่า อย่าอาลัยอาวรณ์ เพราะข้างหน้านะคะมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครนะคะคิดจะเปลี่ยนงาน นะคะหรือในเรื่องของความรักที่เจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสอะไรมาเยอะ อย่าเสียดายวันเวลาที่ผ่านมานะคะมองอนาคตไกลๆนะคะ หากคุณมัวแต่เสียดายคุณอาจจะไม่ได้พบโอกาสดีๆอีกเลยนะคะ อย่าฟังใครค่ะ ฟังตัวเองนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีใครหวังดีกับเรา 100% โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง อะไรที่ใช่ก็คือใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อย่าเสียดาย จงมีความหนักแน่น นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แม่หมอเชื่อว่าถ้าไพ่บอกแบบนี้นะคะ ในอนาคตของคุณนะ มันจะมีอะไรดีๆเข้ามา แต่ก่อนที่มันจะมีอะไรดีๆเข้ามา คุณต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน แปลว่าอะไร แปลว่าคนเกิดวันอังคารอย่างที่บอก มีความโลเล ลังเล และยังไม่ได้ยอมรับความจริงมากพอ คุณต้องเปิดใจให้มากกว่านี้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณเครียดอยู่ คุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณเหมือนยังไม่อยากยอมรับความจริง ไม่ใช่ไม่ยอมรับความจริงนะ ไม่อยากยอมรับความจริง ในเมื่อคุณไม่อยากยอมรับความจริง คุณก็ไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้ แค่คุณยอมรับความจริง โอกาสที่สดใสจะรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ มันมีแต่ความคิดมาก ความอาลัยอาวรณ์ ความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่แม่หมอเชื่อว่าคุณคุมเกมได้มากกว่านี้ คุณเก่งได้มากกว่านี้นะคะ แค่คุณยอมรับความจริงและทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หมอเชื่อว่ามันจะหลุด เห็นไหมพันธะทุกอย่างมันจะหลุด มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างแน่นอน สรุปสั้นๆง่ายๆ อย่าเสียดายวันเวลา นะคะ ในเมื่อความจริงมันเป็นอย่างไรก็คืออย่างนั้น มันเปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ อะไรที่เคยผิดพลาดหรือผิดพลาดอยู่ เดินออกมาให้ไว นะคะ เดินออกมาให้ไว ตั้งตัวให้ไว อย่าให้คิดว่าเฮ้ยมันพันธะ บางคน ไม่กล้าเปลี่ยนงาน ทั้งๆที่รู้ว่าโอเคทำตรงเนี้ยมันอาจจะ ไม่มีอะไรดีขึ้น จิตใจอาจจะแย่ลง หรือการเงินไม่ได้ดีขึ้น บางคนมีเรื่องในการเงิน แต่ไม่กล้าเปลี่ยนงานนะคะ เราก็ต้องในเมื่อเราอยากผ่านในเรื่องของการเงิน เราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อหารายได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวจนมากเกินไป คำว่าอย่ากลัวไม่ได้แปลว่าให้เราไม่รอบคอบนะคะ อย่ากลัวแต่ก็ต้องรอบคอบด้วยเช่นกันนะคะเป็นกำลังใจให้ชาววันอังคารนะคะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่ากลัวที่จะยอมรับความจริงแล้วเริ่มต้นใหม่ มันไม่ใช่สิ่งที่แย่ ทุกคนต้องเคยผิดพลาดนะคะ อยู่ที่เราจะยืนขึ้นได้เร็วหรือช้าเท่านั้นเอง เป็นกำลังใจให้นะคะ